คำเตือนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆการพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม
ครับผมครับสวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนลนะครับเนาะมาพอพี่พอน้องคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับได้เวลาเวลาพอซ้ำนี้นะครับอ่ากลับมาอ่าพบปะกับพี่กับน้องผ้าอ่าป้ากับพ่อกับอ่า เอฟ ซี แฟนช่องนะครับอ่ามาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเด้อนำแนวทางดีๆเด็ดๆนะครับอ่างวดนี้มือนี้นะครับมือนี้นะครับคลิปนี้นะครับได้แนวทางจากหลวงปู่กูแก้วนะครับอ่าได้มาแล้วนะครับเรื่องแนวทางของหลวงปู่กูแก้วนะคลิปนี้จะเป็นของแนวทางของหลวงปู่กูแก้วก่อนนะครับ อ่าซึ่งเมื่อก่อนก็รุดไปนิดนึงนะครับอ่า อ่าแต่ว่าแนวทางก็คือแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเขามีรุดนะครับส่วนมากก็เขาดีอยู่ของปูเพิ่นก็ได้นะครับอ่าแต่วันนี้ก็พลาดไปนิดนึงนะครับบ่ว่ากันนะครับ ก็บ่ว่ากันนะเพราะว่าแนวทางแต่ละแนวทางตัวเลขแต่ละตัวเลขนะครับก็มีเขามีรุดเป็นธรรมดานะครับเนาะอ่าก็คือสิบ่ว่ากันหรอกเพราะว่า <coughs> แนวทางแต่ละแนวทางตัวเลขแต่ละตัวเลขนะครับก็เป็นการคิดคำนวณนะครับย้อนหลังคือว่าเนาะนะครับเอาของมาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อขอผู้ละกำลังใจนะครับขอผู้ละไลค์ขอผู้ละแชร์ขอผู้ละกดติดตามนะครับเด้อสำหรับท่านที่เขามาก็ขอกดติดตามมาน้ำแน่นะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนน้ำนะครับ นะครับเพราะว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุนนะครับทางช่องน้อยๆช่องหนองแสงชาแนลเฮานะครับเนาะขอบคุณดวงดาวกันแล้วกันขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับปู่ กูแก้วนะเพิ่นได้เมตตาให้แนวทางมาในทางช่องเฮามาสูงวดสูงวดพี่น้องได้ บอกกับพี่กับน้องได้พอกับพี่กับน้องได้ หาแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเพื่อนเดิมแต่ละงวดแต่ละงวดนะครับกับบ่ขาดบ่ป๋า ทางช่องเฮาก็ขอขอบพระคุณปู่ได้หลายกันแล้วกันนะปู่เนาะ <coughs> เดี๋ยวครับขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะครับเด้อเนี่ย นะครับ นี่ก็คือแนวทางของปู่กูแก้วนะครับพี่น้อง ปู่กูแก้วหัวนี้โอ้อยากเหลี่ยมตาพี่น้องมันสะท้อนแสงไฟ นะครับ สิบ่คักปานใดเดี๋ยวแอดจะขออนุญาตเขียนนะครับที่ข้างนี้เป็นได นะครับข้างนี้ก็ค่อนข้างจะไข่ในจังหน่อยหนึงนะครับเนาะอ่าไข่แน่นิดนึงนะครับเอากะ แอดก็ขออนุญาตเขียนนะครับเด้อขออนุญาตเขียนนะครับให้พี่น้องได้พิจารณากันนะครับ อ่ะ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวเนาะ <coughs> อังวดีเพิ่นวิ่งบนล่างนะครับเด้อวิ่งบนกับล่างนะครับวิ่งบนบวกล่างคือเก่าเหมือนเดิมครับ แต่เลขเพิ่นมาหลายชุดนี่พี่น้องเลขเพิ่นส่วนมากจะมีแค่สี่ชุดนะครับ แต่งวดนี้กรณีพิเศษครับเพิ่มขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับ หมายถึงเพิ่มเลขสองสามตัวนะครับ เพิ่มเลขสามตัวมาอีกชุดหนึ่งนะครับเด้อนะครับก็โอ้คัดแขนนี่พี่น้องเอ้ย นะครับ <coughs> เขียนอย่างเร็วครับเขียนอย่างเร็วเขียนอย่างเร็วนะครับ แต่อาจจะบ่บ่สวยบ่งามนะครับกับว่าเป็นอย่างนะครับ ถึงจะไม่สวยไม่งามก็ตามเถิด <laughs> แต่ก็เกิดจากใจใช่มุสาคือว่านะครับอ้าวว่าเป็นอย่างพี่น้อง มื้อนี้วันพระอย่างดีนะครับเด้ออ่ะจังไดก็ อ่าต้อง ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <coughs> ย้ำอีกทีนึงครับย้ำอีกทีนึงว่าแนวทางแต่ละแนวทางตัวเลขแต่ละตัวเลขนะครับล้วนแล้วแต่เป็นการคิดคำนวณนะครับเนาะบอกการันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับทางนี้ทางนั้นก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ ใส่วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับเอาของหลวงปู่กูแก้วไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นของอาจารย์สิงห์นะครับหรือ บ่แน่ใจนะประมาณนี้นะครับอาจารย์สิงห์ก็ส่งมาแล้วนะไผ่มาแล้วนะครับของอาจารย์สิงห์ซึ่งก่อนเข้าไปที่เกตเก่านะครับ เข้าไปของเพิ่นอยู่นะครับงวดนี้เพิ่นก็มาแล้วนะครับสิเม่นตัวไหนงวดนี้นะครับเพิ่นตัดใหม่หน่อยโตที่สุดพี่น้องเป็นชุดสรุปนะครับชุดสรุปชุดเอาอีดีแล้วนะครับ <laughs> เออบ่บ่หลายที่เก่าได้นะครับของอาจารย์สิงห์ก็ได้นะครับเนาะ อ่ะกะ มาเบิ่งกันแล้วกันนะของปู่กูแก้วงวดนี้นะครับ ปู่กูแก้วนะครับเนาะ ปู่กูแก้วโอ้ยผมก็เขียนเลขบ่มีหัวพี่น้องเลขหนึ่งเสียงบ่มีหัวสองหลายนะครับเติมหัวไปนิดนึงนะครับ ปู่กูแก้วนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อ แบบวิ่งบนไปที่สองกับหก นะครับวิ่งบนล่างบอลวิ่งบนสิวิ่งบนล่างสองกับหกนะครับเอาเน้นไปที่สองนะครับวันนี้เน้นไปที่สองนะครับ ชุด สามตัวก็คือเจ็ดสองหก เจ็ดเจ็ดสอง นะครับ สองตัวก็คือสองหกหนึ่งสองนะครับ เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดนะครับกันไปที่หกแปดนะครับสามตัวมาสองตัวก็คือศูนย์สี่เจ็ดนะครับนี่คือแนวทางของ <coughs> ปู่กูแก้วงวดนี้นะครับเนาะอ่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งชัดเจนบ่โอ้บ่ชัดเจนพี่น้องเบิ่งทางนี้เนาะทางนี้จะชัดเจนกว่าบ่ที่จังได นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อปู่กูแก้วนะพี่น้องเนาะปู่กูแก้วโอ้ยกระดาษกระดาษขออ่อนนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของปู่กูแก้วงวดนี้วิ่งบนล่างนะครับ สองกับหกนะครับจับ เป็นเน้นไปที่สองนะครับเน้นไปที่สองนะครับ สำหรับเลขสามตัวก็คือเจ็ดสองหกเจ็ดเจ็ดสอง คือที่ซื้อง่ายกว่ากว่ากว่าอันนี้เลขดังเพราะฉะนั้นครับเนาะของปู่เพิ่นโบดังเท่าไหร่นะครับแต่เขาบ่อยเขาดูนะครับงวดห้าเจ็ดก็เข้าตรงๆนะครับงวดที่ออกห้าเจ็ดข้างล่างนะเข้าตรงๆเนาะ นะครับงวดนี้ก็มาเจ็ดสองหก อ่าจับชุดที่สองหกหนึ่งสอง อ่าเจ็ดเจ็ดสองนะครับเจ็ดสองกับเจ็ดเจ็ดกันไปที่หกกับแปดนะครับหกแปด อ่าสำหรับสามตัวมาสองตัวเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้กันแล้วกันแคปหน้าจอไว้เนาะของปู่กูแก้วเด้อครับเด้ออ่าสามตัวมาสองตัวก็คือศูนย์สี่เจ็ดนะครับศูนย์สี่เจ็ด อ่า ศูนย์สี่เจ็ดสามตัวมาสองตัวนะครับอ่า สิมีตัวไหนเนี่ยนะครับครับแต่ว่ากับ อ่ามาสองตัวกาสิมาอันนึงไปบนอันนึงไปล่างนะครับเลขก็แล้วแต่มันสิไปนะครับเนาะอ่าก็แล้วแต่สิไปอ่าขอบคุณหลายนะครับขอบคุณหลาย เอฟ ซี แฟนช่องนะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุปทีนึงนะครับเนาะอ่าของปู่กูแก้วเฮาก็อ่าค่อนข้างที่สุดยอดอีกท่านหนึ่งอยู่ด้วยครับเด้อเขาดูเขาบ่อยเขาดีเขาเดินดีอยู่นะครับเดินดีอยู่เพราะว่าอ่าขณะนี้ปู่ก็กำลังสร้างหอระฆัง <coughs> ซึ่งยังบ่ อ่ายังบ่แล้วเสร็จยังบ่แล้วทั่วซัวดียังบ่แล้วทั่วปานใดนะครับอ่าจังได๋ก็หากว่าพี่น้องมีจิตศรัทธาอยากไปร่วมก็เชิญได้ครับเด้อเชิญได้เนาะที่วัดหลวงปู่กูแก้วพุ่นละนะครับทั้ง <laughs> อ่าเดี๋ยวถ้าถ้าสนใจก็จังอ่าเม่นมาถามในกรณีพิเศษเนาะครับเนาะ อ่ะย้ำด้วยครับเรื่องว่าว่าแนวทางแต่ละแนวทางตัวเลขแต่ละตัวนะครับอาจารย์แต่ละสำนักเป็นจังไดบุพี่น้องเป็นฟังๆเนาะผมอวยผิดทางคือใดบุนี่ <laughs> นะครับอ่าน่าจะอวยผิดทางนะครับอวยกล่องผิดทางอยู่ดอกนะครับเอาบ่เป็นหยังพี่น้องบ่เป็นหยังนะครับอ่าบ่เป็นหยังเฮาเฮาอย่าไปเน้นเบิ่งคนเนาะเบิ่งดูตัวดูตัวเลขอ่าเป็น ก็แล้วกันนะดูตัวเลขเป็นอ่าก็แล้วกันนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ่ะ อ่ะสรุปทีนึงพี่น้องอ่ะผู้เขามาบ่ทันนะผู้เขามาบ่ทันเด้อแคปหน้าจอไปพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อครับนี่นี่คือตัวตัวพี่น้องอย่าเบิ่งนะครับบ่เป็นหน้าผู้เจ้าของห้องเด้ <laughs> เนี่ยครับปู่กูแก้วงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือซองพวสั่นซองตัวน้องบ่เห็นตัวหนังสืออย่างอย่างเลื่อยจอนะครับอ่า วิ่งบนล่างนะครับสองกับหกนะครับวิ่งบนล่างสองกับหกนะครับอ่า สามตัวไปที่เจ็ดสองหก <coughs> เจ็ดเจ็ดสอง นะครับ จับชุดให้ที่ สองหกหนึ่งสอง เจ็ดเจ็ด สองเจ็ดเอ้ยเจ็ดสองพี่น้องกันไปที่หกแปด อ่าสำหรับสามตัวมาสองตัวก็คือศูนย์สี่เจ็ด อ่าย้ำเน้นตัวไหนพี่น้องอ่าเน้นไหนตัวไหนเน้นตัวที่ ขีดเส้นใต้แดงๆเลยพี่น้องได้ขีดเส้นใต้แดงๆอ่าเน้นตัวไหนพี่น้องก็เบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะเน้นไปที่เจ็ดสองหกอ่าเน้นไปที่สองหกอ่าเน้นสุดๆคือสองหกเน้นร่องก็คือเจ็ดสองอ่าหนึ่งสองกับเจ็ดเจ็ดนี่เป็นชุดรองเนาะอ่ากันก็หกแปดครับสามตัวมาสองตัวก็คือศูนย์สี่เจ็ด
พ่อทำอะไรคะ
นะครับนี่ก็คือแนวทางแล้วพ่อกำลังบันทึกวิดีโออยู่ลูก นี่คือแนวทางนะครับของปู่กูแก้วงวดนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณหลวงปู่กูแก้วที่เมตตาทางช่องในมาพิจารณาได้ มาเสนอให้กับพี่กับน้องได้พิจารณานะครับเด้อขอขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับขอให้ เอฟ ซี สุขสุขคนนะครับมีความสุขความเจริญนะครับ ได้สดๆมันๆนะครับได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขสุขคนสำหรับงวดนี้นะนะครับนอกงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แบบสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
พ่อกางเกงใน